ช่อง 7 พร้อมทำซีรีส์ sapphic เอง แฟนๆ นับวันรอ คู่ไหนจะเป็นคู่แรกของช่อง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอมาเกาะกระแสซีรีส์ GL หรือหญิงรักหญิง ที่ตอนนี้ช่อง 7 เตรียมพร้อมที่จะทำแล้วนะคะทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันสนั่นโซเชียล ที่งานนี้เหล่าบรรดานางเอกสาวสวยของช่อง 7 ก็ไม่น้อยหน้านะคะ เสิร์ฟภาพชวนจิ้นกับเพื่อนซี้ลง IG ทำเอาแฟนๆ อยากเห็นทุกคู่ เล่นซีรีส์ยูริด้วยกัน ก็ไปดูกันเลยว่าจะมีคู่ไหนที่แฟนๆรอจิ้นรอฟินกันอยู่ ก็มาเริ่มกันที่คู่นี้ ปูเป้เกษริน และพิงพลอยประภาวดี คู่นี้เคมีดีงามลงตัวสุดๆ เวลาคู่นี้อยู่ด้วยกันทีไรเป็นอันต้องมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆ ได้ยิ้มตามอยู่ตลอด คู่นี้แฟนๆ เชียร์สุดๆ ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกัน ไม่ว่าจะเป็นบทดราม่าเข้มข้น หรือรักโรแมนติก ก็เชื่อว่าทั้งคู่เอาอยู่แน่นอน ต่อมาที่คู่สาวสวยเปรี้ยวทัศนียาและกุ๊กกิ๊กกชกรสองสาวเพื่อนซี้ถึงแม้คู่นี้จะไม่ได้มีโมเมนต์หวานๆชวนจิ้น ให้เราได้เห็นอยู่บ่อยๆ ก็ตาม แต่เวลาทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ก็ดูน่ารักเป็นธรรมชาติ แฟนๆ ก็อยากเห็นทั้งคู่ได้ลองเล่นบทบาทใหม่ๆ ที่ดูแตกต่างออกไป เล่นละครดราม่ามาเยอะลองเปลี่ยนแนวมาเป็นแนวคู่กัดน่ารักกุ๊กกิ๊กและค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ก็ดูน่าสนใจไม่น้อยเลย มาถึงคู่น้องเล็กแต่ความน่ารักไม่เล็กตาม มิลลี่อภิสราและสมายศศินา คู่นี้ดูสดใสน่ารักและหลายคนก็อยากเห็นคู่นี้ในบทบาทวัยรุ่นใสๆ ถ้าได้เล่นแนว feel good ด้วยกัน ดูแล้วก็คงอมยิ้มตาม น่ารักมากๆเลยว่าไหม อีกคู่ที่ดูเคมีเข้ากันสุดๆ กานต์ณัฐชา และอ้อมอังคณา คู่นี้ชีเสิร์ฟสุดๆ โมเมนต์ฉ่ำมาก ก็เป็นอีกคู่ที่แฟนๆเชียร์ ถ้าได้เล่นซีรีส์ GL คู่กันจะต้องเป็นคู่ที่ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครออกมาได้ดีมากๆ แน่ๆ ปิดท้ายที่คู่สองสาวสวยเนยประภาดา และชิงชิงคลิษฐานะคะ คู่นี้มีเคมีที่ดึงดูดมากๆ ถ้าได้เล่นแนวโรแมนติกแอคชั่นด้วยกัน โดยที่อีกฝ่ายคอยปกป้องดูแลก็คงจะฟินมากๆเลย นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับคู่จิ้น GL ที่แฟนๆช่อง 7 จับคู่และอยากเห็นพวกเธอเล่นซีรีส์ด้วยกัน ซึ่งทุกคู่เคมีดีงามสุดๆ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วนะคะว่าช่อง 7 จะจัดให้ตามคำเรียกร้องหรือเปล่า แฟนๆ ของคู่ไหนจะสมหวังก่อนเพราะว่าช่อง 7 เอง เขาก็ประกาศชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเตรียมทำซีรีส์ sapphic เอง นับวันรอช่องเปิดตัวไปพร้อมกัน จะร้องว้าวอย่างที่ช่องเขาบอกไว้หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคน จะเป็นคู่ที่เรากล่าวมา หรืออาจจะเป็นคู่ใหม่เคมีใหม่ๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ ก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ